เกือบแล้ว
โอเค
เมื่อกี้ได้อัดป่ะ เมื่อกี้
หืม
นี่อร่อยป่ะ
ได้อัดป่ะ
อร่อยดิ
อัดอยู่ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้หรือเปล่า
ทานคนเดียว
ไม่รู้นะนี่เพิ่งกดเมื่อกี้เกือบเห็ดเกือบอันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวส่งสิบเอ็ดถึงสิบหก
ไม่นี่นะลูกค้านะสายนี้
ไปนี่นะเอาเด้อเอาเด้อ
มาสายเดินป่าค่ะลูกค้า
ตกปลากับตกปลา
กักตกปลาสายเดินป่ามา
ค่ะมาแล้วใครรออยู่นะ นี่สงกรานต์หยุดไปตกปลากัน
ใส่แบบวินเทจลูกค้า
ใช่
สวยๆเลย
มาวันหยุดลูกค้า ตกให้เข็ด
ตกไปเลยตกทุกวันไอ้ทุกวันเลยเนี่ย
อืม
กักเดินป่านะลูกค้านะ ใส่ไปตกปลา
เออเต๋าสายเต๋าเต๋าดูเปล่าวันนี้เต๋าอ่ะ
แคมปิ้ง
เต่าไม่ตกแล้ว
สายแคมปิ้ง
เออเต๋าจะตก
เต่าใครพระ
ไปเต่าไปไหนแล้วเต่า
เออนี่
เต๋าชอบตกปลา
เต่าเมื่อเช้าก็มาอยู่
เหรอ
วันหยุดตกปลาสายเต๋า สายเต๋านะบอกขอหน่อยเก่งสายเต๋า
เจ็ดพันห้าลูกค้าซื้อสองลดห้าร้อยนะปนแบรนด์นะลูกค้า
นี่ เต่าไปค่ายพระก็ได้เนี่ย
สวยลูกค้าสวยมากเลย
นี่สวย
สอย
นี่ สอยสอยสอยมาอีกแล้ว
ใส่ได้ทุกที่ลูกค้าไม่จำเป็นจะ
สอย
ทุกที่ทุกเวลา
ต้องไปเดินป่าเดินนะ เดินในเมืองได้เดินในกรุงได้ลูกค้าใส่แล้วเดินได้
สายวินเทจนะ
ตอนนี้เขากำลังฮิตออกแคมป์กันนะคะมา
หมดทุกที่
อ่าแคมป์แคมป์
จัดเลยจัดเลย
จะไปขับไปมอไซค์วินก็ได้นะ
ใช่ได้ลูกค้า
เดี๋ยวเจอเจอเซอร์วินก่อนเดี๋ยวจัดให้
ซื้อไปใส่เป็นแบบเสื้อวินก็ได้นะ
ได้เออใส่แล้วไปทวงหนี้ได้ลูกค้าไม่ว่ากันลูกค้าได้หมดเลยไปทวงหนี้ไปยืมตังค์ได้หมดเลยใส่แล้ว
ผู้หญิงใส่ได้ชายใส่ได้ เก๋ๆ
นี่
พี่ใส่ซิปให้หนูเลยเดี๋ยวพี่ พี่ไม่ใส่ซิปเลยพี่ยืนทำอะไร
แต่สิ อ่า
พี่ตื่นยัง
<laughs> นี่ลูกค้าสวยๆเลย
เป็นน้องตาไม่บอกให้เลยก็ใส่
ลูกค้าสวยๆเลยลูกค้า
อืมทานสวย
โคตรผู้หญิงนะเด็ก
เจ็ดพันห้านะลูกค้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สองลดห้าร้อย
นี่ลูกค้า
เห็นน้องตาไม่บอก
ไอตัวใหญ่มาช่วยติดซิปหน่อยดิ
เงากูมาอ้าง
เดี๋ยวช่วยทา
แฟนวะพี่แฟนวะ
นี่ลูกค้าโอ้กระเป๋าเยอะสวยเลย
หน่อยทาช้า
แฟนวะ
ลูกค้าใส่ได้หลายอย่างลูกค้าเนี่ย
ต้องแขวน เดี๋ยวก็ดูไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย
รู้รู้
รู้
รู้เหรอ
อืม สวยดี
เออตามลำบาก
ลูกค้าบอกอยากดูรีวิวว่ายน้ำป้ายวิวบ้างค่ะ
ปัดจ้าปัดจ้าปัดจ้า
ไปไหนไปไหนจ้าไปไหนเอ่ย
ไปวิวไปวิว
ยังเหลืออยู่เหรอ
เหลือสามลูก
ตอนนี้มาดูนี่ก่อนลูกค้า
ว่ายน้ำยังเหลืออยู่เหรอ
ตอนนี้มาช่วยดูกั๊กก่อนลูกค้า
พี่เลพี่เลเอาใช่เปล่า อันนี้มีฮูดด้วยนะลูกค้าแต่มันยับ
ปกติลูกค้างานกระสอบมันก็ยับเป็นเรื่องปกตินะถ้าไม่ยับน่ะมันผิดปกติ เออถ้าไม่ยับแสดงว่าโกหก
ลูกค้าดูแบรนด์เอานะดูไม่เป็น
นี่ลูกค้า
อ่านไม่ออกด้วยหนึ่ง
มีแบรนด์อยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องห่วงมันมีอยู่แล้วนะมีมากมีน้อยนะ
เนี่ยดูดิโอ้ยังเปรี้ยวเลย
งานญี่ปุ่นแบรนด์ยิ่งเยอะ
ไปขี่ฮาร์เลย์
ตกปลาพี่
ตกปลาตกปลา
ตกปลา เสือกักตกปลาไปขับให้เละไอ้ฮาเลได้ไง
ไปเลี้ยงเลี้ยงไก่ก็ได้
เออเลี้ยงไก่ก็ได้แล้วแต่เรา
เลี้ยงไก่ได้เลี้ยงเป็ดได้ลูกค้า
อันนี้เป็นปักนะลูกค้าข้างหลังเป็น
นี่
ป้ายห้อยมาเลยจ้ะ
เจ็ดพันห้านะคะ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ
ทั่วประเทศ
นี่ลูกค้า
ลูกค้าไปใส่คู่กับเดินป่ากางเกงเดินป่า
เฮ้ยมันใช่ยังไงเนี่ย
สวยมาก
สวยเลยลูกค้าผ้าสะอาดเลยลูกค้า
สวยมาก
ผ้าใหม่เลยแหละใครรออยู่นะมาแล้วนะลูกค้ากักเดินป่าลูกค้า
มีด้วยนะ <laughs> ดู
นี่ลายพงลายพรางมาลูกค้าโอ้โห
พารีวิววันนี้นะ
กระเป๋าเยอะมากเลยลูกค้าสวยด้วย
เฮ้ยมันงง
งงก็ไม่ต้องใส่ซิปหรอกว่างเถอะ
เอาปิดผิดอันเหรอวะ
นี่อ๋อ
นี่สวยๆลูกค้า
กล้วยอยู่นี่นี่
ทำไมโง่จัง
เออ
ฮะ
ด่าออกไลฟ์ไปเลยวะ
เอาดอก
ไม่โง่กลางไรวะไม่เข้าใจ
นี่ผมก็หาตั้งนานกลัวแม่งกลับหัว
ไม่กลับไปบ้านก่อนไปหาก่อนค่อยมานี่สวยๆเลย
มาตะมา
ถอย
ค่ะนี่ลูกค้าสวยๆสวยๆเลยลูกค้านี่ค่าตรงค่าไซนะมีเล็กมีใหญ่ลูกค้า
ซ้ายซ้ายโอ้ยนี่สวยมากนี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้สวย
พี่พาใส่โชว์หน่อยสิ
มีเล็กมีใหญ่เออเขาอย่าเสียเสื้อลูก นี่
จะได้รู้ว่าผู้ชายใส่แล้วเป็นไง
คนคนทำบุญไม่ใช่คนทำบาปฮะ
เสื้อเขาเสื้อเขาสีสวยๆลูกอย่าใส่ตกราคา
เอาไปใส่ไปแคมปิ้งโอ้โห
คน โอ้โห
เออ
คนทำบุญไม่ใช่อย่างนี้ตายเลยคนใจบุญนะเนี่ย
พูดอะไรวะ
ก็เห็นทำหมาตายอยู่นะ
เออ
ยังไงสะเทือนใจไหม
โอ้โห
เออนั่นเอามึงเตรียมตัวร้องนี
สะเทือนใจเลยนะมึงร้อ่งไห้โชว์ออกสื่อไปเลย
อ่า
เออด่ามัน
ร้องไห้ออกสื่อไปเลย
อาจารย์มัน
สวย เท่มาก
นี่
นี่
โอ้โหคนไม่หล่อนะใส่แล้วหล่อทันทีทันใดเลยลูกค้านี่
บอกให้วันนี้พาเละ พูดคำเดียววันนี้พาเละ
ดูดูดีมีราคาเลยลูกค้านี่ค้าไซเลย
จากัวลูกค้า
ใจเย็นใจเย็น
นะลูกค้านะมีเล็กมีใหญ่นะค่าสีด้วย
สอย
สอยได้ทุกตัวนะสอยค่ะดีเลยลูกค้าใครที่รออยู่นะมาแล้วนะของมาแล้วทุกเท่าไรเอ่ย
เจ็ดห้าค่ะยาย
เจ็ดห้าจ้าสองลูกลดห้าร้อยเหมือนเดิม
สองลดห้าร้อย อ่าจับคู่กับงานอื่นได้นะ
พันลูกส่งพันรอบส่งนะลูกค้าวันนี้นะทันได้ใส่พอดีเลยสงกรานต์ลูกค้า
เอ้ยใส่ไปเล่น
เออ
จัดไป
สงกรานต์นี่
เนี่ยใส่แบบเก๋ๆลูกค้าใส่ทับไปอุ้ยเท่
ใส่ไปฉีดน้ำ
ใช่
เอาโทรศัพท์ใส่นี้อ่ะตังใส่นี้ได้หลายกระเป๋า
จ้าใส่ป้าย เอาโทรศัพท์ใส่เอาตังค์ใส่เสร็จแล้วเอาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยเล่นน้ำจบเปียกรับรองเปียก
สงกรานต์นะตัวนี้ใส่ได้ทั้งปีลูกค้าสวย
ใช่ ใส่ได้แบบโอ้โหออกไปข้างนอกใส่ลูกค้า
เป็นงานญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีเขาจะแบบว่าคุมโทนแล้วก็แบบสวยๆ
คุณโทนนะลูกค้าสีแบบไม่ฉูดฉาดลูกค้าสีแบบเรียบเรียบเรียบหรูดูแพงอ่ะลูกค้า
เออ
ใส่แล้วแบบผู้ดีผู้ดี
พูดดี
ผู้ดี ผู้ร้ายใส่แล้วผู้ดีเลยลูกค้า นี่ดูมันคนข้างหลังนี่ลูกค้าดูเนี่ย จากผู้ดีใส่แล้วเป็นผู้ร้ายทันทีทันใด
แล้วไม่เอาตัวเล็กมาใส่ อีพา
ไม่
เพื่อ
สวยไงพี่มันสวยไงมัน
ก็บังไงอ่ะก็บังไว้
แล้วไม่ดูตัวเองเลย
สวยพี่
เออตัวเองอ่ะรอขนาดไหน
ไม่เห็นมันสวยดี คือมันสวยดี
ลูกค้าสวยมากนะถือว่างานสะอาดสุด
สะอาดเลยแหละลูกค้าเนี่ยใหม่เลยเนี่ย
การันตีอยู่แล้วนะลูกค้าป้ายนี้
ใหม่เลยลูกค้าใหม่เลย
คือมันสวยอ่ะดูดินะ
เออเนี่ย
ฮะสวยปะ
สวยจริงอุ้ยลูกค้าตัวเนี้ยแพงเนี่ยทำราคาได้เลยลูกค้าเนี่ย
เออ
คือแล้วคือใครจะใส่
เนี่ยจับดู
หนูใส่เหรอ
แล้วก็ใส่บ้านผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมด
ใช่พี่ใส่อ่ะสวยดี
เลยพาแล้วมึงลองใส่เนี่ยนะตัวมึงก็ควาย
หญิงชายน่ะเปิดโอ้น่ะน่ะจับเลยดูดูตัวอย่างดูตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมเฟี้ยว
เนี่ยอ่าโอ้ยสงกรานต์โอ้ยังเฟียวเลย โอ้ถ้าตัวใหญ่นี่เซ็ตผมแล้วเนี่ย
เฟี้ยวเลยเห็นไหมลูกค้าเฟี้ยวเลย
โอ้
หญิงชายใส่ได้ลูกค้า
เออพี่เปิ้ลใส่นะไอใส่ปั๊มหน้าหลัง
อุ้ยอันนี้น่ารัก
ใส่ได้เลยลูกค้าใส่ได้เลยหญิงชายใส่ได้เลย
เออพี่เปิ้ลใส่หน้าหลังเลยอะเขาเขาหน้าเลย
อ่า เบิ้ลเอฟไปเลย
เข้ากันเลยเหรอ
เข้ากันเลยสงกรานต์ไงพี่
เออ
<laughs> มันดีเจโซดาพี่เออ
ว่าไปสามตัวพ่อแม่ลูกครบ
อ่า
มันจะหลุดมันจะกระตุก
นี่ลูกค้า
เหมือนดีเจโซดาเลย
โอ้โหตายแล้วใส่ใส่กันทั้งแก๊งเลยตรงหลังเรา
แต่ทรงแต่ทรงผมไม่ใส่นะ แต่ทรงผมไม่ใช่นะ ดีเจดีเจโซดาเขาจะทรงผม
อ้าว สาว เขาสาวเกาหลี
ขนส่งหยุด
ลำ
อ่ะ
วันที่สิบเอ็ดถึงสิบหก
สั้น
นะคะ ตอนนี้ยังส่งได้อยู่เลยนะคะ ถึงวันที่ สิบ นะคะ
เดี๋ยวไปขับวินก่อน
อืมสาวเก่าไงใส่ไหมเนี่ย
พี่ใส่สวยจริง
จริงเหรอ
ไม่อันนี้ไม่ได้เนี่ยอันนี้
ต้องหากระจก
สาวเก่าสาว
คุ้มจริง
หากระจกยาวๆมาไว้ที่นี่เลย
เก่า
พอใส่ปั๊บมันดูขึ้นเลย
กักเดินป่ากักตกปลาค่ะสายแคมป์ได้หมดเลยค่
มันอยู่เป็นอยู่แล้ว
ไม่ได้ยุบเป็นคือปืนกระบอกหนึ่งโอ้โหเขาเลยอะ
ะ
สะพานเลย
เอาไว้ยิงใครยิงพี่กีว่างั้นเออพี่กีบอกว่ามันเล้ากูไปออกเดี๋ยว
กูอีแล้ว
เออ
อีกแล้วใครไม่อยู่ตอนนี้โดนหมด
กีบอกโอ้มันจะยิงกูแล้ว
ใครห้ามออกนะ
กีระวังนะ เมียเป็นทหารหญิงแล้วนะ
นาโอไม่อยู่นาโอโดนออกไลน์นาโอมานี่ไปไปสามีแล้วจ้ะตอนนี้
เออ
นี่แม่ตาน้องตาใส่นี่เข้าทาเลย
นี่นี่นี่
น้องตาใส่น้องตาใส่
ท่าเรือเหรอ ท่าอะไรดีวะ นี่ลูกค้า
เฮ้ย
ผ้าใหม่นะลูกค้านะใหม่สะอาดเลย
อันนี้สวยจริง
หนึ่งคน
ลูกค้า สนใจรับได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาพี่
หนึ่งคนยาย
ใจเย็นพี่
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยน้องตาใส่ได้เลยเนี่ย เอ้ยนี่ผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอลูกพันเก้า
ส่งฟรีเหมือนเดิมนะลูกค้านะส่งฟรีเหมือนเดิมนะช้าอดหมดนะ
ลูกพันเก้าลูกสุดท้าย
เดี๋ยวไม่ทันเขานะลูกค้านะเหลือไม่กี่ลูกแล้วนะ
เฮ้ยสองคนติดกระดุมไม่ทันเลยอีพามึงก็เล่นอยู่นั่นน่ะนู่นไป
ช้าอดหมดนะลูกค้านะ
ไปไอ้นี่มากกว่าว่ะกวาดขยะ
พี่เออใช่เลยปะ
ก็นี่ ครับ
ไปหาถังเขียวแม่มันนั่นเลย
โอ้พูดจะเสียชื่อเลย
<laughs> นี่
พูดจะเสียชื่อหมดเลย
ไม่เสียหรอกเรื่องจริง
ก็เหมือนจริงอ่ะ
ใช่เลยแหละไม่เหมือนหรอก
โอ้ตา
นี่ลูกค้า
กะว่าจะขับวินสักหน่อย ไปควายกระยานเฉยเลยถอดทันทีเลย ถือไม้กวาดนะก็เดินไปเลย
ลูกค้า งานโคตรสวยนะ
ใช่ลูกค้าใหม่เลยนะลูกค้านะ
ไม่กิฟ
เนี่ยผมชอบเลยนะผมพอดีใจ
ผมราคาคุ้มเลยอ่ะลูกค้าคุ้มราคา
แค่ตัวใหญ่เนี่ยมันก็สวย
ราคาดีผ้าสวย
ส่งฟรีค่ะส่งฟรีลูกรีวิวส่งฟรีเลย
อ่าตัวเล็กยัง
ใช
ค่ะ
สวยเล่ย
ทันรอบส่งนะลูกค้านะอย่าช้านะ
เก๋ใส่กับเสื้อยืดนะลูกค้าวินเทจวินเทจตอนนี้นะกำลังฮิตเลยเนาะ
ใช่ สั่งตอนนี้นะทันขายเลยสงกรานต์ลูกค้าทันขายเลย
แต่ตัวใหญ่นี่คอซื้อต่อจากลูกค้าแล้ว
นี่
พี่ลูกค้าชื่ออะไรนะอะไรลูฟิตลูฟิตวะ
ลู
พี่เอาไหม
ตายแล้ว
แต่ว่าลูกฟิตลูกฟิต
ดีเดียวบอกเขาลูฟิต
ไม่พี่
ลูฟี่ลูฟี่เปล่า
อ่ะดู โอ้
พี่เขาชื่อลูฟิตใช่ไหม
ลูฟี่ว่าวพี่ลูฟิต
วิ
ลูฟี่เหรอพี่ลูฟี่เอาไหมเอาไปใส่คู่กันไอ้
จริงๆ
ว่าเขาลูฟิตอีกโอ
ไปขายคู่กัน
ลูฟิตลูฟิต
ลู
จำได้ว่า
ดีนะไม่บอกว่าลูฟัดดิ
โคตรปังไม่เจอ
ใหม่มากใหม่จริง
ใหม่มาก
ที่ลูฟัด
ไม่มากเนี่ยดูดิโอ้โห เฮ้ยเนี่ยปะตาเนี่ยไซเนี่ยป่ะ
อยากให้ได้ไปนะคะส่งฟรี
เนี่ยเอาไป
อย่าไปกวนขยะ
นะคะพี่
โอ้โหขวาดกระยาตรงไหน
โอ้โหใส่แล้วเท่มากอะลูกค้าดูมีซิปหน้าซิปหลังกระเป๋าเยอะแยะเลย
เฮ้ยสองคนติดกระดุมไม่ทันเร็วๆ
อืม ดูแบบเนี้ยสวยเนี่ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใส่แล้วไม่ร้อนด้วยลูกค้าโอ้เท่
อีตัวเล็กมา ติดกระดุมนี่ ลูกค้าป้ายห้อยหลายตัวอยู่นะ เยอะเลยอ่ะ
สวยทั้งนั้นเลย
สวยๆแล้วก็คือ ผ้าไม่หนานะเอาจริงๆ
เสร็จแล้วทอดด้วยนะพี่ <laughs> อย่าลืม
เนี่ยลูกค้าผ้าดีเลย ลูกค้าไม่ต้องไปซักนะขายได้เลยลูกค้าขายได้เลยจริงยับอย่างเดียวลูกค้าเอาไปปล่อยทิ้งนี่มาแล้วตัวหนึ่งพี่เปิ้ลเหมือนกันเลย
เออ สวยเลย
สอยสอยสอย
เอามา
นี่มาแล้วตัวหนึ่ง
เออเนี่ย
ตาใส่
นี่ผู้
ปาตาปา
คู่กันดิ
หญิงเปิ้ลเอาไป
ตาใส่ดิ
ใส่คู่กันดิ
ปาตาใส่ดิ
เอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวเสื้อเขาผู้หญิง
นี่คืออะไรวะ
ไก่นี่ไงกระเป๋าไงกระเป๋าใส่
ไงปะคาเทศผู้หญิงใส่แปะไงแปะเอาไว้น่ารักน่ารัก
แปะเพื่อ
ใส่มันเก๋ไก๋ไงเก๋ไก๋อะเปิ้ลนี่ใส่ตัวนี้ดู
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ของตัวเลย
ไหนดูก่อนเออเข้าทาง
ถือปืนสักอัน
เออไป
พี่
ไปไปร้านปืนกันดีกว่าวันนี้ซื้อละหนึ่ง
เข้าทางพี่
ลูกค้าตัวนี้สวยมากนะใส่อีกตัวนึง
นี่ลูกค้า รีบนะจ๊ะนี่ไปห้อยเป็นพวงเป็นนั่นเลยลูกค้าดู
ติดใจแล้วเลยนะลูกค้ารีนะ
สวยสวยเออเห็นไหมพี่เปิ้ลเห็นไหมน่ะสวยเลย
อืม อืมนั่นก็
สวยสวยสวยลูกค้าผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะ ผู้เด็กผู้แก่ใส่ได้หมดเลย
คืออะไรวะ
พูดอะไร
ลูกค้าวัยลงวัยรุ่นเห็นไหมดู
น้องตาพูด
กับทีนสวยมาก
น่ะเห็นไหมลูกค้า
หญิงชายใส่ได้หมด
เท่ ใช่ใส่ได้หมดเลยลูกค้าเก๋เก๋
เท่สุด
เออ
ลูกค้าจะใส่ตกปลาเดินเรือเดินป่าได้หมดนะ
เดินในเมืองก็ได้ลูกค้าไม่ว่ากันหรอกใส่ได้หมด
จริงๆอะมันเสื้อมันใส่เป็นแฟชั่นไปแล้วอะ
เออ
ใช่แต่ชื่อ
แบบนี้เนาะ
เป็นเป็น
เขาเขียนว่าชื่อเดินป่าลูกค้า
มันใส่เป็นแฟชั่นไปแล้วนะคะตอน่นี้
ใช
สงกรานต์
อืม
ใส่ไปฉีดน้ำนะลูกค้านะ
นี่ ใช่ไปให้เขาฉีดน้ำก็ได้ลูกค้าไม่ต้องไปฉีดเขาหรอก
หมดยัง
นี
ผมจามรถปั๊บใส่เสื้อกามไปเลยให้เสื้อ
่
นู่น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 ป้าย
ใส่เสื้อ
อืมลูกค้า สายสุดสุดท้ายแล้วลูกค้าสายสุดสุดท้ายแล้วอ้าวลูกค้านี่อ้าวลายมาสกอตก็มี
ลาย ป้ายครับ
นี่ลูกค้า
สามคุณ
ลูกรีวิวส่งฟรีนะลูกค้า
ส่งฟรีเหมือนเดิมลูกค้าส่งฟรีเหมือนเดิมโชว์เลยลูกเออ
อ่ะป้ายมาโอเคใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยขอบคุณค่ะ
หมดแล้วจ้า